สำนักพระราชวังระบุใน ไอ จี ก่อนหน้านี้แล้วว่า Page of Honor หรือมหาดเล็กกิตติมศักดิ์ทั้ง แปด คน ได้รับเลือกให้เข้าร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ทำหน้าที่ถือชายเสื้อคลุมฉลองพระองค์ ของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม รวมถึงสมเด็จพระราชินีคามิลา และจะเป็นส่วนหนึ่งของขบวนผ่านวิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีย์ มหาดเล็กวัยเยาว์สวมเครื่องแบบสีแดงปักลูกไม้สีทอง และปลอกข้อมือกำมะหยี่สีน้ำเงิน ตามประเพณีดั้งเดิมที่เริ่มมีครั้งแรกในพิธีบรมราชาภิเษกของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ เจ็ด เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง มหาดเล็กกิตติมศักดิ์ของสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ สาม ประกอบด้วย เจ้าชายจอร์จแห่งเวลส์ ลอร์ดโอลิเวอร์ แชมลีย์ มาสเตอร์นิโคลัส บาร์เคลย์ และมาสเตอร์ราล์ฟ ทอลล์มาช ส่วนมหาดเล็กกิตติมศักดิ์ของสมเด็จพระราชินีคามิลาล้วนเป็นพระนัดดาประกอบด้วย มาสเตอร์กัส มาสเตอร์ลุยโลเปส มาสเตอร์เฟรดดี้ บาร์เกอร์โบลส์ และมาสเตอร์อาร์เธอร์ เอเลียต